ทำข้าวต้มผัดกินเองไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ได้รสชาติมันหวานเค็มแบบกลมกล่อม มีกล้วยสุก มะพร้าว ข้าวเหนียวพร้อม ลงมือทำกันเลยค่ะ มะพร้าวจะคั้นเอาเฉพาะหัวกะทิ เทใส่ลงไปในกระทะจะได้ผัดข้าวเหนียวก่อน ใช้หัวกะทิ 300 มิลลิลิตร หลังจากนั้นจะใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือลงไปค่ะ คนด้วยไฟอ่อนๆ ให้น้ำตาลทรายและก็เกลือละลายก่อน แต่การที่ใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนทำให้เวลานึ่งข้าวเหนียวนี่ใช้เวลานานหน่อยนะคะ สูตรนี้จะไม่เน้นหวานมากนะคะ จะให้มีรสชาติมันหวานเค็มผสมรวมกันแบบกลมกล่อม เมื่อน้ำตาลทรายกับเกลือละลายแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไป อันนี้เป็นข้าวเหนียวใหม่นะคะ แช่น้ำไว้แค่ 2 ชั่วโมง ล้างน้ำเปล่าสักหนึ่งน้ำ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำก่อน ใส่ลงไปแล้วก็เริ่มผัดกับน้ำกะทิ ผัดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ ให้ข้าวเหนียวค่อยๆ ดูดซับน้ำกะทิเข้าไป ขอแนะนำเพิ่มเติมค่ะ ถ้าจะใส่น้ำตาลทรายให้ใส่ในขั้นตอนนี้เลย เวลานำไปนึ่งจะใช้เวลาไม่นาน เอ๊ะ ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมตอนที่นึ่งข้าวเหนียวนี่ใช้เวลานานจังเลย เป็นเพราะว่าใส่น้ำตาลลงไปก่อนนี่เอง ทำให้น้ำตาลก็รัดตัวข้าวเหนียวสุกนะคะ แต่ว่าใช้เวลานึ่งนานหน่อย ผัดจนข้าวเหนียวแห้ง ปิดไฟแล้วพักให้เย็น ต่อไปก็จะไปเตรียมใบตอง เตรียมกล้วย อันนี้จะห่อไว้บางส่วนแล้วนะคะ กล้วยนั้นน้านารีจะผ่าเป็นสองส่วนบ้าง สี่ส่วนบ้างนะคะ ห่อนี้ก็จะเป็นกล้วยหนึ่งลูกแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนห่อนี้ก็เล็กลงมา กล้วยหนึ่งลูกก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วน ไปดูวิธีการห่อข้าวเหนียวกันเลยค่ะ การห่อข้าวเหนียวนี่ต้องออกตัวก่อนนะคะ ว่าห่อในแบบที่ตัวเองทำได้ค่ะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าการห่อข้าวเหนียวดูแล้วไม่น่าจะยาก แต่สำหรับตัวเองไม่ง่ายเลยค่ะ ก็เลยต้องห่อในรูปแบบที่ตัวเองห่อได้ ก็ได้พยายามแล้ว กว่าจะได้แต่ละห่อนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ ก็เป็นวิธีที่ตัวเองห่อได้ง่ายที่สุดแล้วค่ะ ห่อให้แน่นเวลานำไปนึ่งเนี่ยใบตองไม่เด้งหลุดออกมาก็ใช้ได้แล้วค่ะ มาดูห่อนี้ขนาดจะเล็กลง กล้วยหนึ่งลูกจะแบ่งออกเป็นสี่ชิ้น หนึ่งห่อก็น่าจะพอดีคำ ห่อเสร็จแล้วก็สอดใบตองและกดให้แน่น ห่อเสร็จก็นำไปเรียงใส่ซึ้งพร้อมที่จะนึ่งค่ะ ก่อนที่จะนำไปนึ่งต้องเอาจานมาปิดทับไว้ด้วย พอข้าวเหนียวสุกจะขยายตัวออก ใบตองอาจจะขยายตัวตาม ต้องหาอะไรปิดทับไว้ก่อน ตั้งน้ำให้เดือดก่อนใส่ใบเตยลงไปด้วย ก่อนที่จะวางข้าวเหนียวลงไปนึ่ง กว่าข้าวเหนียวจะสุกใช้เวลานึ่ง 1 ชั่วโมง 10 นาทีค่ะ เหตุผลก็บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ว่าทำไมใช้เวลานึ่งข้าวเหนียวนาน ลองนำไปทำดูนะคะ วิธีการทำก็ไม่ได้ยากเลย วิธีการห่อก็เลือกตามแบบที่เราถนัด ขอบคุณที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ